มีใครมาแล้วบ้าง มีใครมาแล้วบ้าง มีใครมาแล้ว มีใครมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มหวานหวานเย็นเย็นๆกินกันนะ เดี๋ยวมีใครมาแล้วบ้าง ซ้อมซ้อมสอนออนไลน์ แต่วันนี้จะมาสอนการทำเครื่องดื่มหวานๆเย็นๆกินกัน ที่บ้าน ยุคโควิดออกไปไหนไม่ได้ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง ใครมาแล้วบอกหน่อย ใครมาแล้วบอกหน่อย เร็ว ถ้าไม่ ทำให้ดูนะเนี่ย ถ้าไม่มีคนดูจะไม่ทำให้ดู <laughs> ไม่มีคนดูจะไม่ทำให้ดู มามามา มาดูกัน ใครมาดูแล้วบ้าง ใครมาดูแล้วบ้าง เราจะมาทำ วันนี้จะมาสอนทำ เครื่องดื่มหวานๆเย็นๆจาก อุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วอยู่ที่บ้าน เพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมคะ เราออกไปไหนไม่ได้ เราก็ต้องหาอะไรหวานๆเย็นๆกินกัน พี่แน็กสวัสดีค่ะ สบายดีเนาะไม่ได้เจอกันเลยสิบเป็นสิบปี พี่แน็กสวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้จะมาทดลองเอ่อ เผื่อได้สอนออนไลน์เนาะ ก็เลยจะมาทดลองว่าถ้าเราได้สอนออนไลน์จริงๆเราจะ สัญญาณเน็ตเราจะเป็นยังไงอะเนาะเพราะอีกตั้งหลายเดือนกว่าจะเปิดเทอมแต่วันนี้เราจะไม่สอนอะไรที่เป็นวิชาการให้มันปวดหัวหรอกเพราะปกติเราก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสาระอยู่แล้ว เราจะมาสอน การทำอะไรกิน อย่างเดียว นะ วันนี้จุ๋มจะสอนทำ เขาเรียกว่า อ่า เขาเรียกว่า โอวัลตินนมสด ถ้าเราใช้ผงโอวัลตินนะ เราก็เรียกโอวัลตินนมสด ถ้าเราใช้ไมโลเราก็เรียกว่าไมโลนมสดนะ อุปกรณ์ไม่เยอะค่ะ ทำง่ายๆ กินกันที่บ้าน ใครมาแล้วทักทายหน่อย จะได้รู้ว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้าง <laughs> คิดถึงเหมือนกันพี่แน็กไม่ได้เจอกันเลยเนาะ ตั้งแต่ เรียนจบกันไปต่างคนต่างแยกย้าย แยกย้าย สามคนละ มาดูสามคนละ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าจุ๋มก็อยากกินแล้วนะคะ อุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลย นี่เลย ผงโอวัลตินหรือว่า ผงไมโล อันนี้เป็นเมนูที่เราทำให้ลูกเรากินได้นะคะ มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ ด้วยความที่เราไม่ใช้น้ำตาล เราก็จะใช้ นมนะคะ นมข้นหวาน นะ มันก็จะไม่หวานมากเท่าน้ำตาล เราจะไม่ผสมน้ำตาล ก็จะมีผงนะคะ ผงโอวัลตินนี่แหละ โอวัลติน ไมโลก็ได้ที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะ ประมาณหกสิบ หกสิบกรัม หกสิบกรัม หรือว่า เราก็กะกะเอาแหละ ไม่หกสิบกรัมเป๊ะเราเอาตามที่เราชอบ อันที่สองก็จะเป็น นมข้นหวานนะคะ ทำไมของจุ๋มมีสีดำ เอ้ยอ๋องสบายดีว่ะ เออ สบายดี เพื่อนเราสบายดีไหม นะคะ ต่อไปก็จะเป็น ก็จะเป็นนมข้นหวานประมาณร้อยกรัม เราก็บีบใส่ถ้วยไว้นะคะ จะได้ไม่หวานมาก กะประมาณว่าถ้า อ่า กรัม นมข้น นมข้นก็จะประมาณ ก็จะประมาณนี้ความหวานของมันก็จะพอดี นมข้นหวานจุ่มใช้ของอันนี้ เพราะว่ามันจะมีหลายรสชาติให้เราเลือก อุ้ยวันนี้อันอันอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ เขาไม่ได้จ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นะ แต่ว่า แต่ว่า มันสะดวก มันไม่ต้องเจาะกระป๋อง ก็ซื้อแบบนี้มาเลย แล้วก็บีบบีบบีบใส่ถ้วย มีหลายรสชาติให้เลือกมาก มีทั้ง ชานม มีทั้ง มีทั้งรสนมสดหลายรส เราซื้อมาเราก็บีบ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  ที่ไลฟ์สดไม่ใช่อะไรนะ หาเพื่อนคุยอยู่บ้านเหงาปาก อยากมีเพื่อนคุย นะ โอวัลตินนมสด ติ๊กจะทำโอวัลตินนมสด เอาไว้ให้ลูกกิน แม่ลูกไม่ได้อยากกินหรอก เพราะลูกไม่ชอบหวาน มันเป็นข้ออ้างนะคะ เอาใหม่ เดี๋ยวจะไม่ได้กินสักทีมีผง แล้วก็ แล้วก็ นมข้นหวานเรานี่แหละ นมข้นหวานเรานะคะ วิธีการก็ไม่ยาก แล้วก็อันที่สาม นม นมจืดนะคะ นมจืดจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้แอบจิกของภูมา ถ้าเราใช้นมของเซเว่นที่ ที่มันเป็นขวดแช่เย็นๆอ่ะ อันนั้นอ่ะจะยิ่งอร่อย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปเซเว่นก็ ก็เอานมของลูกที่บ้านนมจืดนมจืดของลูกนะคะที่บ้าน ก็ใช้อย่างนี้มีผงโอวัลตินนมข้นหวานแล้วก็นมจืดนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันวิธีการก็ไม่ยากเราก็ <laughs> ของขวัญบอกว่าเอามากิน <laughs> ของขวัญป้าไม่ให้กินหรอกหนูน้ำหนักเยอะแล้วลูก นะคะเราก็เทผงโอวัลตินลงไปผสมกับนมข้นหวานของเราเลยนะคะ เราก็ผสมลงไปเลย นะ ผสมลงไปเลย อันนี้เป็น เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็ แล้วก็ สะดวกอยากกินตอนไหนก็ก็ทำกินได้นะคะทีนี้ เราก็เอาคนไป นะคะหลังจากที่เราเอา ผงโอวัลตินนะคะผสมลงไปในนม คนแล้วก็คนไป คน คนไป คนจนมันเข้ากันนะคะคนจนมันเข้ากันนี่ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ จุ๋มเป็นคนชอบหวานนะคะ จุ๋มเป็นคนชอบหวานจุ๋มชอบหวานจุ๋มก็ ขอเติมนมอีกหน่อย เปิดเทอมนี้น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงค่ะ ติดโควิด ก็คือน้ำหนักนี่แหละค่ะ อาทีนี้เราก็คนไป คน คนจนมันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนจนมันเป็นเนื้อเดียวกัน เราไม่ต้องเสียเวลาไปทำน้ำเชื่อมไม่ต้องเสียเวลาไป ทำอะไรมากมายนะคะ เป็นเมนูที่ มีประโยชน์เพราะว่าถ้าทำให้เด็กๆเด็กๆกินเนี่ยเด็กๆจะชอบเพราะว่ามันก็ หวานนะคะ เป็นวิธี เขาเรียกว่าเป็นวิธีอะไรเป็นวิธีหลอก อาจารย์ส้มสวัสดีจ้า ทุกคนถามว่าเฮ็ดหยัง <laughs> เล่นเพื่อนน้อย บ่มีหมู่หาหมู่เว้าใจสิขาดอยู่ผู้เดียวเป็นบ้า บ่มีผู้ใดเล่นน้ำอยู่บ้านก็บ่มีคนเล่นน้ำ ต้องหาหมู่เว้า เขาเรียกว่าโอวัลตินนมสดใครที่ถามมาว่าว่าเฮ็ดหยังค่ะ อาจารย์สมใจ เขาเรียกว่าโอวัลตินนมสดถ้าใส่ไมโลไมโลก็จะเป็นไมโลนมสด ชื่อมันจะเปลี่ยนไปตามผลิตภัณฑ์ที่เราใส่เข้าไปค่ะ อันนี้เราเราไม่ได้โฆษณาให้ให้ให้ยี่ห้อไหนๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้อ่าถ้าเราไม่อยากใช้ผง โอ เราก็ถ้าถ้าที่บ้านเรามีผงโกโก้นะคะ ผงโกโก้ก็จะใช้ได้มันก็จะให้ความรู้สึก ไม่หวานมากแล้วก็ขมนิดๆคือธรรมชาติของผงโกโก้นะคะ โอเค ส่วนผสมเราเข้ากันดีแล้วระหว่างผงโอวัลตินของเราแล้วก็นมสด นะคะ นะคะเข้ากันดีแล้ว เราก็ ต่อไปเราก็ตักน้ำแข็งเลยค่ะ ตักน้ำแข็งเลย รู้สึกพูดไทยบ่ค่อยแข็งแรงปิดเทอมโดนแล้ว บ่ได้เว้าไทยบ่ได้สอนนักเรียนเลยบ่ได้เว้าไทยนะถ้าน่ะเปิดเพิ่มไปนี่แหละมันสิเว้าไทยนำเด็กน้อยบ่ได้การพูดไทยได้พูดเฉพาะที่กับที่สอนนักเรียนนะคะยกเว้นตอนด่า ตอนด่านี่ ไม่ได้พูดไทยค่ะแต่ตอนสอนนะพูดไทย แต่ตอนด่านี่ ต้องใช้ สองภาษานะคะแปลนิดนึง อ่ะทีนี้ใส่น้ำแข็งนะคะใส่น้ำแข็ง พอเสร็จแล้วใส่น้ำแข็งเลย ใส่น้ำแข็งเลย เอาจะก่อนก็ได้เอาก่อนที่เย็นที่สุดก็ได้ น้ำแข็งไม่ได้ไม่ได้จำกัดยี่ห้อนะคะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะที่มันแข็ง และที่แล้วก็มันก็ก็เย็น ไม่ได้จำกัดยี่ห้อ ค่ะใส่น้ำแข็งนะคะใส่น้ำแข็งแล้วอ่าพอใส่น้ำแข็งแล้ว นะใส่น้ำแข็งแล้ว ใส่น้ำแข็งแล้วเรานมค่ะนมอ่า นมนะคะนมนะคะ เออช่วง ก็ใช้ได้นะคะ นมอันนั้นก็ใช้ได้นมโรงเรียนที่ ที่ โรงเรียนแจกมานะคะมันเป็นนมโรงเรียนแล้วก็เป็นนมจืด ลูกหลานของเราอาจจะ อาจจะไม่ไม่อยากไม่ไม่อยากจะกินรู้เลยว่านมนมนมโรงเรียนที่แจกไปปิดเทอมอย่างนี้แจกไปคนละหนึ่งลังค่ะหนึ่งลังใหญ่ๆอ่ะสามสิบหกกล่องที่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 โรงเรียนครูจุ๋มแจกไปคนละสามสิบกว่ากล่องนะคะหนึ่งลังใหญ่ๆพอเด็กเอาไปที่บ้านเด็กไม่กินหรอกค่ะรู้เพราะว่ามันมันจืดมันไม่มีรสชาติหวานเราก็เอามาทำเมนูแบบนี้ได้ นะเอามาทำเมนูนี้ได้มันก็จะทำให้ลูกของเรานะคะ กินนมอยากที่จะกินนมไม่ต้องทิ้งค่ะนมจืดที่เรามีแต่ที่บ้าน ที่บ้านไม่มีนมโรงเรียนนะคะคือถ้ามีแล้วก็ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยต่อชีวิตทางราชการหาว่า เอานม นมเด็กมากินนะคะก็เลยไม่มีนมโรงเรียนแต่ว่าเมนูนี้สามารถใช้นมโรงเรียนได้นะคะ ถ้าสิว่าคุณจุ๋มเจ้าคือว่าวหลายแถมย่ำใดเจ้าสิเฮ็ดเอาทำให้ดูแล้วนะคะ เราก็เทนมโรงเรียนเราลงไปเลยไม่เอาไม่ใช่นมโรงเรียนค่ะนม นมสด เราก็ ส่วนผสมที่จุ๋มทำให้นะคะถ้า ส่วนผสม นมข้นหวานหกหนึ่งร้อยกรัมนะคะหนึ่งข้นหวานหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ ผง ผงโอวัลตินหรือว่าผงโกโก้ หกสิบกรัมมันจะทำได้ประมาณ สองถึงสาม แก้วนะคะ ลูกหนูกินแต่นมจืดนมยังกะ กินเบิดเอา เป็นลาภมันประเสริฐแล้วนะติ๊กถ้าลูกเธอกินได้ทุกนมขนาดนั้นน่ะ นะคะ นะคะเสร็จแล้วเราก็ นมข้นเรานะคะใส่เข้าไปนะคะใส่เข้าไป ตามที่เราอยากจะใส่เลยค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ส่วนผสมนี้ นะคะ ใส่เข้าไป อ่า ส่วนผสมนี้ทำได้ประมาณ สองสาม แก้ว นะคะเราก็ใส่เข้าไป นะ ใส่เข้าไป อ้าว ทีนี้ใส่เข้าไปแล้วอุ้ยใส่นมเยอะเกินไปนะคะหน้าตามันก็จะออกมาลักษณะอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ มันดีกว่าไปเสียเงินซื้อกินที่ร้านเนาะแก้วละยี่สิบสามสิบก็ว่าไป นะคะ ถ้าเราทำแบบนี้เราก็จะได้กิน อ่ะมันเยอะขอดูดหน่อยขอดูดก่อนนะมันเยอะไป อืม นะคะแล้วก็คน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  คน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  อืม ค่ะก็จะได้รสชาติ คนเวลาเราจะทานเราก็คนก่อน ก็จะได้รสชาติของนม นมสดเลยค่ะโอวัลตินนมสดเลยค่ะ นะคะก็จะได้รสชาติของโอวัลตินนมสดเลยโดยที่เรา หกแล้วโดยที่เราไม่ต้องไปไม่ต้องไปซื้อซื้อข้างนอกนี่แก้วหนึ่งสามสิบบาทสามสิบห้าบาท ไม่ปฏิเสธว่ากินแก้วเดียวไม่พอใช่ไหมเพราะว่าเขาให้น้ำแข็งเยอะเกินดูดสองที เฉลี่ยแล้วก็ต้องกินสองแก้วมันถึงจะพอสองแก้วก็เจ็ดสิบบาทแล้วนะ แต่ ต้นทุนแก้วหนึ่งไม่ถึงสิบบาท นะ แก้วหนึ่งไม่ถึงสิบบาทก็จะได้นม โอวัลตินนมสดนะคะโอวัลตินนมสดเห็นไหม วันนี้ไม่ได้ซื้อแก้วนั้นมาโอวัลตินนี่คือเมนูโอวัลตินนมสดที่ทำง่ายๆนะคะ ทำไว้ให้ลูก ก็ได้ทำไว้ให้เรากินเองก็ได้เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ค่ะมีประโยชน์เพราะมันมีส่วนผสมของนม ถ้าเวลาเราไปซื้อเนี่ยให้นมเราเยอะขนาดนี้นะในในในแก้วละสามสิบห้าบาทสังเกตดูสิว่าเราจะเขาจะใส่นมให้เราแค่แค่แค่แก้วเท่านี้แหละไม่กี่ออน ที่เราเขาใส่ให้เรานะสี่ออนมั้งแต่ถ้าเราทำเองเราก็จะใส่นมเนี่ย แก้วในในในแก้วเท่านี้นะคะแสดงว่าเราก็จะได้ ความที่เป็นนม เราก็จะได้ความที่เป็นนมเต็มที่จากที่เราไปซื้อที่ร้านเขาก็จะใส่นมให้เรานิดนึงแล้วก็จะเป็นเป็นน้ำเชื่อมเป็นน้ำตาลแต่อันนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเชื่อม ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ก็จะได้เมนูโอวัลตินนมสดนะคะใครที่อยู่ว่างๆไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำขี้เกียจออกไปข้างนอก ไปข้างนอกไม่ได้ขี้เกียจหรอกค่ะเขาห้ามเขาห้ามไม่ให้ออกก็เลยไม่ได้ออกก็ลองหา เมนูอะไรทำกินเองที่บ้านนะคะเป็นเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่าย กินได้ทั้งครอบครัวทั้งเด็ก นะคะไม่ นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ขอบคุณคนดูทั้ง ห้าพัน คน <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้ ใบพลูชิมดู นะคะเมนูโอวัลตินนมสด นะคะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเมนูเครื่องดื่มอะไรหวานๆกิน ทำให้ดูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการทำคลิป เมนูโอวัลตินนมสดไว้เท่านี้เดี๋ยวค่อยเจอกันในเมนูหวานๆเย็นๆเมนูหน้านะคะบ๊ายบาย